เราก็ต้องจิบคอยจิบไปเรื่อยๆชนแก้วครับ
อ่ะชนแก้วหน่อยค่ะ เย้
ข้างล่างนี่กินน้ำเก๊กฮวยกันเหรอครับ อ๋อแก่แล้วก็อย่างนี้ ไม่พูดตามเขาเมื่อกี้เขาพูด ตัวข้างๆเขาพูด ไม่แก่หรอกเนาะเห็นยังเต้นกันอยู่เลย
เป็นไงคะวันนี้พี่ฟุกน่ารักไหมคะ
แหม
คุณพี่ก็ลองแกล้งถามหน่อยว่าหนูว่าน่ารักไหม
อ่ะแล้วน้องพีทน่ารักไหมครับ
ปลอมมากเลยนะคะ
ครับ
เออเนาะ
ก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยกันร้องเพลงนะครับ
อืม
จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันทุกครั้งเลยที่ได้แบบมาร้องเพลงมาอะไร
ค่ะ จริงๆเวลา
ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องเท่าไหร่ครับ
เข้าใจเข้าใจตอนแรกก่อนขึ้นเวทีพี่ฟุกว่าน้องพีช่วยพี่พี่ฟุกร้องหน่อย่แต่เห็นไหมไม่ต้องช่วยเลยแฟนคลับช่วยทุกคนน่ารักมากเห็นไหม
ใช ถูกต้องเห็นทุกคนช่วยก็สบายใจ
อืมใช่นะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเพลงต่อไปทุกคนจะรู้จักกันหรือเปล่า
หนูว่ารู้จัก
น่าจะรู้จัก เพราะว่าเพลงเขาก็ดังอยู่
ใช่ดังอยู่นะคะ
ใช่ เพลงอะไรเหรอฮะ
รู้ไหมคะ
เอาเพลงอะไรให้ทุกคนเดาใครเดาถูกเดี๋ยวมีรางวัล
ซักซีด
อะไรนะอะไรนะครับ ยังไม่ใช่ โอ้เดาไม่ถูกหรอกนะ เหรอ
อ่ะหนูรู้หนูรู้มีรางวัลให้เปล่า
อะไรนะ
หนูรู้
เดี๋ยวพี่ให้ติปเลยกล่องติป
โอ๊ยบ้าเหรอ อ่ะอีกสักเพลงหนึ่งพี่ฟุกค่ะ
ได้ครับอีกสักเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงช้าๆกันบ้างแล้วกันนะครับ